ไปจะไปจะไป อร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกวันนี้พามาที่บ้านอะไรคะน้องเดีย
บ้านชิดกรุงค่ะ
บ้านชิดกรุงอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่
ใช่อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
เขาบอกว่าร้านนี้เดียมีหอยแครงลวกแซ่บ เขาบอกว่าเขาเอาหอยเนี่ยไปลวก แล้วก็เขาอะไรนะช่องฟรีซ
โอ้โหวันนี้ได้บำรุงแน่ๆเลยค่ะดีใจ
ปะไปกัน อะไร
เอาแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อุ้ย หอมกุ้งมาก ของใครคะเนี่ยของใคร
ของโต๊ะลูกค้าค่ะ
อ๋ออันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้หอยแครงแซบค่ะหอยแครงแซบ
หอยแครงแซ่บ
หอยแครงแซบนะคะ เอาไปลวกก่อนแล้วเราก็เอาไปแช่ฟรีซเข้าห้องเย็น แล้วเราก็เอามาราดน้ำจิ้มทานแล้วเด็ดมากถ้าเป็นกุ้งเผาที่นี่นะคะ เราจะเผาจากเตาถ่านค่ะ
ค่ะ
จะหอมกลิ่นเตาถ่านหอมไหมคะ ลองดมดูหอมไหม
อุ้ยหอมจริงๆเลยอ่ะ
เห็นมันแล้วก็น้ำลายไหล
ขอแบบนี้สักชุดหนึ่งได้ไหม้คะ
ได ค่ะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ
เดี๋ยวเราไปหาสถานที่นั่งกันป่ะรีบเลยจัดมาเลย
จัดมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะ
มาแล้วค่ะปลาช่อนยาปลาช่อนลุยสวนยายแมนค่ะ
โอ้โห
ตัวเบลอเลย
ค่ะ
ยายแมนอยู่ไหนคะคุณเปิ้ล
ยายแมนอยู่ข้างบ้านค่ะ
โอ้ย อันนี้พูดจริงหรือเปล่า
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่นทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะแต่งสร้อยขึ้นมาค่ะ ให้แบบลูกค้าถามว่า เอ๊ะยายแมนคือใครอะไรยังไงอะไรอย่าง
อ๋อ อ๋
อ๋อ
นี้ค่ะ คือแบบว่าให้เป็นที่สนใจนิดนึง
อ
สรุปเป็นคุณยายในตำนานที่ยังหาตัวไม่เจอเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ้ยเยอะแยะเลยเดี๋ยววันนี้ต้องลองทานนะคุณเปิ้ล
โอ้ย น่าทานมาก
ค่ะเดี๋ยวเชิญทานอาหารให้อร่อยนะคะ
นะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณค่ะ
แบบบอกนะว่าแบบรสชาติเป็นยังไงบ้างขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
หลังไมค์ด้วยนะคะว่าอร่อยไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ มาเริ่มเลย
ลุยเลย
เนี่ยวันนี้ดูกุ้งสินี่มาดูกันนะดูใหญ่ใหญ่แล้วก็น่าทานมากดูสิคะ
ใหญ่เหมือนกันนะไม่เล็กนะ
โอ้ดูมันกุ้งสิ นี่เยิ้มเลยอะน้ำลายไหลน้ำลายเต็มปากแล้วไงลองเลยนะคะ มันมากอ่ะอันนี้จะบอกว่าหัวกุ้งเนี่ยธรรมชาติเลยนะ
และ เสียงในปากนี่ดังเจ็บเจ็บเจ็บเลยแหม
ตายละเอาแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ เดี๋ยวมันเข้ากับข้าวอ่ะข้าวมันกุ้งเต็มเต็มนี่มาดูเลย
โอ
ดูเนื้อ
้
นี่
อุ้ย
โอ้โห ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะที่ร้านนี้เขาทำเอง
ที่นี่เขาใช้เตาถ่าน
เด้งกรุบกรุบกรุบสดแซ่บแต่ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปต้องมาเลยนะร้านเนี้ย
แอบ ตาเดียนะปลาช่อนลุยสวน
จริงๆ
สมุนไพรเขามาเป็นสวนเลยนะเนี่ยโห เนื้อปลาขาวมากเดี๋ยวต้องชิมค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง สมุนไพรมาเป็นสวนแล้วก็ปลาทั้งชิ้นโอ้โหตามคอนเซปต์ของเดียนะคะก็ต้องกิน ชิ้นใหญ่เพื่อให้ได้อรรถรส
โอ้โหทำได้ด้วยอ่ะ
เต็มปากเลยพี่นกสมุนไพรที่ว่ามาทั้งสวนก็อยู่ในปากไปหมดแล้วตัวปลาเนื้อแน่นมากแล้วก็กรอบทานกับเนี่ยอัลมอนด์
แอลมอนด์อะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มะม่วง มะม่วงหิมพานต์มันจะให้ความหอมก็มันอร่อยมันแซ่บอ่ะสุดยอดเลย
นี่ดูเลย
น่าทานนะ
น่าทานมาก ป๊าบ
กระทงกะทิไม่โอ้
โอ้ ยเอาแค่นี้ก่อนนะ
อ้วนเอิญไม่ต้องกลัวแล้ว
นี่ปลาเนื้ออ่อนของพี่นุกมาเลยมาเลย โอ้ยเดี๋ยว
พูดชื่อซ้ำหน่อย
โอ้โหฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยนะคะได้กลิ่นของใบโหระพาด้วยอ่ะมากอะทานกัน
นึกว่าพี่นุก
แซ่บแซ่บพี่ว่าเดียชอบเลยขออีกคำหนึ่ง
ถ้าเดียชอบพี่นุกต้องเผ็ดมาก
คือแบบกินข้าวซ้ำอ่ะ คือตัวเนื้อปลาเนี่ยนะมันสดอยู่แล้วนะคะตัวเครื่องเนี่ยที่คลุกเคล้าไปกับเนื้อปลาเนี่ยพอเข้าปากพี่ปุ๊บเนี่ย มันได้อรรถรส
ดีกว่าพี่นุก
เผ็ดมาก ต้องลองต้องลอง
ดักเผ็ดค่ะต้มกะทิ ปลาสลิดทอด
ปลาสลิด โอ้
ดูเนื้อปลาโอ้โห มาเยอะมากอันนี้ใบมะดันนะคะ
นี่เธอจะตักสมดหม้อเลยไม่เหลือไว้ให้พี่เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเหลือเยอะพี่นุ๊ก2 ถ้วย
โอ้
หอมมาก
ปลาสลิดกรอบเนาะดูกรอบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องชิมต้องชิม อร่อยตัวน้ำมันเปรี้ยวใบมะดันแล้วก็ปลาสลิดกรอบๆ
ไม่มีกลิ่นเนาะ
แต่ว่าชอบน้ำมากเลยเนี่ยเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยพี่นกเดี๋ยวมาต่อเนื่องความแซ่บกันต่อดีกว่า น้ำพริกโจร น่าทานมาก มือสั่นมือสั่น ตักห่อผักนะคะแล้วก็ อ้ำเลย อ้ำแล้วนะ
คำใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่โตมโหฬารค่ะ
เปรี้ยวๆหอมๆหุยกุ้งเด้งมากต้องสั่งนะบอกไม่ถูกเลยแต่ว่าอร่อยมาก นี่ทีเด็ด มาแล้วค่ะ หอยแซ่บกินอะไรบำรุงไอ้นั่นไปเลย
คนละอันคนละอันต้องยกซดกันเลยทีเดียวยกซด
ไม่ใช่แล้ว
ชนชน
เชียส
เป็นไง
มันเย็นไงมันก็จะเด้ง
อร่อยนะอร่อยนะ หมดเลย โอ้โหนี่ถ้ามันจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับมากเลยเนี่ย
มันแซ่บอีหลี
โอ้มันเย็นแล้วมันกรุบกรอบเลยนะหอยอ่ะ
หอยเย็นๆใช่ไหมพี่นุ๊กมันโดนราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆไปเนี่ยพอดูด <laughs> มัน โอ้โหมันสถาน
สถานสวง
คือมันแบบ
คือแบบว่าได้อรรถรสมากค่ะ
อรรถรส ใช่
เอาอีกจานหนึ่งนะ มามามาคุณเปิ้ลบอกดีใจ
เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
โอ้ อิ่ม
อร่อย
แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ใช่
ร้อนไหม
ร้อน
<laughs> ร้อนแต่อร่อย
แต่อร่อยนะ ยอม
แล้วอย่าลืมมาที่ไหนนะเนี่ยบ้านอะไร
บ้านชิดกรุงค่ะ
ชิดกรุงจริงๆเลยค่ะเพราะอยู่แค่ปทุมธานีเลยซ้ำกันอีกรอบแล้วพบกับอร่อยซอยแตกนะคะทุกวันจันทร์เวลา
ใช่ เดือ อร่อยซอยแตก
14:15 น.ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ยังติดตามได้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ TV5HD1 ด้วยค่ะ
แล้ว TGN 177 ประเทศทั่วโลกด้วยค่ะทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ